MG Cyberster สปอร์ตไฟฟ้า Roadster สองที่นั่ง ไม่ได้เป็นแค่รถ Concept อีกต่อไปแล้วครับ หลังจากที่ MG ออสเตรเลียได้มีแผนการที่จะขึ้นสายการผลิตจริงอีกไม่นานแล้วนะครับ และยืนยันด้วยว่าจะมีการจำหน่ายจริงในออสเตรเลียครับ และสายการผลิตจริงนี้มีทั้งพวงมาลัยขวาและพวงมาลัยซ้ายด้วย ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นแล้วโอกาสที่ไทยเรานะครับ จะนำเจ้าตัว MG Roadster Cyberster ตัวนี้เข้ามานะครับ เป็นไปได้สูงเลย เพื่อที่ทาง MG Thailand จะดันแบรนด์ตัวเองนะครับ ให้มันระดับที่ให้มันดูสูงขึ้นกว่าตอนนี้นะครับ ก็ถือว่ามีความเป็นไปได้สูงเลย และถ้าได้มาจริงๆนะครับ ผมคนนึงนะครับที่จะไปลองทดลองขับ แล้วก็ไปลองสัมผัสให้ทุกคนได้รู้ และถ้าเงินถึงนะครับ ซื้อแน่นอนครับสำหรับเจ้าตัวนี้ เพราะว่าตัวรถนะครับได้ออกแบบมาได้โดนใจมากๆ ไฟหน้ากระพริบได้แบบนี้โคตรเท่เลยครับ ทั้งระยะทางที่วิ่งได้ถึง แปดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ รูปลักษณะภายนอกและก็ภายในนะครับ สวยงามมากๆ ไปในทางโลกอนาคตแล้วก็อวกาศอีกด้วยซ้ำไป เพื่อนๆล่ะครับ ถ้ามาไทยสนใจกันมากน้อยแค่ไหนครับ ผมว่านะครับ ถ้าเข้าบ้านเรานะครับ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดสี่ ล้านบาท น่าจะขายดีแน่นอนเลยครับ